ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรามาแวะชิม กุ้งเต้นนะครับ ที่ร้านข้างทางนะสำหรับวันนี้ครับผมตอนนี้ครับเราก็สงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่เขากำลังปิ้งกำลังย่างอยู่อ่ะมันคืออะไรบ้างครับ ปรากฏว่าสิ่งที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ตอนนี้นะ นี่ก็คือลำไส้ใหญ่ของหมูครับผมลำไส้ใหญ่ของหมูปิ้งเนี่ย ปกติขายไม้เท่าไหร่แม่ขายไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ละ10 บาทนะคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะเต็มมากๆเลยครับนี่สำหรับใครที่ชอบนะโอ้กินกับอะไรฮะขิงเหรอ ต้องกินกับขิงนะแม่ก็เอาขิงมาให้ครับผมสรุปว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าให้เหมาะนะลำไส้ใหญ่หมูนะครับ มากินแบบปิ้งย่างนะครับ ต้องกินพร้อมกับขิงครับผมใครที่กินแบบเอ้ย อะไรนะ ข้าวอะไรนะ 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 ที่มันเป็นก้อนๆคล้ายๆไส้กรอกอะข้าวไส้กรอกอะไรแบบเนี้ยก็กินขิงน่าจะเคยชินแล้วนะแต่จริงๆสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวพอกินกับขิงเนี่ยผมว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยเดี๋ยวลองมาชิมกันดูครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมเจ้าลำไส้ใหญ่หมูกันดูครับ ใครที่รู้สึกว่ากังวลว่าเฮ้ย มันจะมีกลิ่นไหมจริงๆว่าถ้าหากว่าล้างไม่สะอาดนะมันอาจจะมีกลิ่นก็ได้นะ แต่ถ้าหากจะรับประทานนะถ้าลำมารับประทานเองเนี่ย ต้องบอกเลยว่าการทำให้สะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะบางทีอาจจะมีกลิ่นก็ได้เนาะแต่ถ้าเราทำเองนะครับหรือว่าอยู่กับร้านที่ไว้ใจได้เนี่ย มันก็ ไม่มีปัญหา เวลาเราไปดูเวลาที่เขาสั่งนะไส้หมูเนี่ย มันก็จะมีทั้งในส่วนของที่เป็นลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ แต่ถ้าเห็นว่าใหญ่ ๆ แบบนี้นะ มันก็จะเป็นลำไส้ใหญ่ครับ แต่ถ้าเห็นเล็ก ๆ มันก็จะเป็นลำไส้เล็กครับ เรามาลองชิมกันดูดีกว่า รสชาติน่ะอยู่ที่ เครื่องปรุงที่ทาไปบริเวณลำไส้นะ แต่เท่าที่สังเกตนะในส่วนของลำไส้ใหญ่อาจจะมีความเหนียวมากกว่าเพราะฉะนั้นใครที่ชอบรับประทานในส่วนแบบเฮ้ยเคี้ยวเยอะๆฟันแล้วเหงือกยังแข็งแรงอยู่นะ ลำไส้ใหญ่เป็นทางเลือกที่ดีนะข้าวเหนียวข้าวนึ่งสักก้อนหนึ่งเนาะน้ำพริกแดงสักจอกหนึ่งเนาะมะ ชิ้นเล็กๆอร่อยมากนะลำไส้ใหญ่เนี่ย ใครบางคนนึกรังเกียจนะจริงๆแบบเฮ้ย มันเป็นขี้หมูหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการล้างแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าชอบนะ ไม้ละ10 บาท2 ไม้20ข้าวเหนียวข้าวนึ่ง10 บาท อิ่มทั้งวัน สบายใจได้